เผยข้อมูล iQOO Z เก้า X ผ่านการรับรองจากกสทช.แล้ว เตรียมเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ มีข้อมูลว่า iQOO Z Series รุ่นใหม่ อย่าง iQOO Z เก้า X เตรียมที่จะเปิดตัวระดับ global เร็วๆนี้ครับ จะเข้ามาเปิดตัวที่ไทยแน่นอนครับ หลังจากได้ผ่านการรับรองจากกสทช.ที่ไทยแล้วครับ โดย iQOO Z เก้า X โมเดล ไอ สองสองหนึ่งเก้า ได้ผ่านการรับรองในไทย โดยสเปคต่างๆ ไม่ได้ระบุตามปกติครับ แต่มีการคาดการณ์ว่า Z เก้า X จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon หก Gen หนึ่ง ให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์ ส่วนสเปคอื่นๆของรุ่นนี้จะมีหน้าจอ แอล ซี ดี เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด หนึ่งพัน นิต ให้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล โดยจะมี สอง รุ่นความจุให้เลือกคือ รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ